เท้ง ณัฐพงษ์ลั่น นิรโทษกรรมไม่ผ่าน คนเซ็ง โกรธ ไม่พอใจ พรรคประชาชนจะสู้ยังไงต่อ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่หลายคนจับตาอยู่ตอนนี้เลยครับ เป็นประเด็นร้อนๆที่เกิดจากการลงมติร่างกฎหมายสำคัญฉบับหนึ่งในสภา นั่นก็คือเรื่องของพรบนิรโทษกรรมครับ หลายคนคงได้ยินข่าวมาบ้างแล้วนะครับว่าเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมาเนี่ยสภาผู้แทนราษฎรได้มีการลงมติในเรื่องนี้กันไปแล้ว ซึ่งผลการโหวตที่ออกมาเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีทั้งคนที่สมหวังและผิดหวังเลยทีเดียวครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะเท่าที่ติดตามข่าวดูเนี่ย ผลการลงมติครั้งนี้ดูเหมือนจะทำให้หลายคนรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่เลยนะคะ พอจะเล่าให้ฟังแบบละเอียดขึ้นได้ไหมคะว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น
ได้เลยครับ คืออย่างนี้ครับ จากการแถลงข่าวของนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชน ที่ออกมาพูดคุยพร้อมกับสสของพรรคหลังจากการลงมติเนี่ย ท่านก็อธิบายไว้ชัดเจนเลยครับว่า ผลโหวตที่ออกมาครั้งนี้เนี่ยมีร่างกฎหมายนิรโทษกรรมที่ผ่านความเห็นชอบแค่ 3 ร่างเท่านั้นเองครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นประเด็นใหญ่เลย เพราะในขณะที่ 3 ร่างนี้ผ่านไป ร่างที่มาจากอดีตพรรคก้าวไกล และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ร่างของภาคประชาชนเนี่ยกลับไม่ผ่านการรับหลักการในวาระที่ 1 ครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้คุณณัฐพงศ์บอกว่าเขาเข้าใจเลยว่าทำไมประชาชนหลายคนถึงรู้สึกผิดหวัง โกรธและก็ไม่พอใจกับผลลัพธ์ที่ออกมาครับ
อ๋อ อย่างนี้เองค่ะ ก็คือร่างของภาคประชาชนที่หลายคนหวังไว้ กลับไม่ผ่านในวาระแรกนี่เอง เลยทำให้เกิดความรู้สึกผิดหวังตามมา แล้วคุณณัฐพงษ์เขาเห็นถึงอะไรอีกบ้างคะ ถึงขั้นบอกว่าคนอาจจะโกรธหรือไม่พอใจ
คุณณัฐพงษ์ท่านมองว่าการที่กฎหมายผ่านไปแค่ 3 ร่าง แล้วบางร่างกลับไม่ขานเนี่ยมันอาจทำให้ประชาชนบางส่วนมองได้ว่านี่คือการเลือกปฏิบัติครับ คือดูเหมือนจะเลือกนิรโทษกรรมให้แค่บางกลุ่มเท่านั้นเอง ไม่ได้เปิดกว้างให้ครอบคลุมทุกฝ่ายอย่างที่ควรจะเป็น และถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยคุณณัฐพงศ์ก็เน้นย้ำเลยนะครับว่าการนิรโทษกรรมในลักษณะนี้มันไม่สามารถแก้ไขความขัดแย้งได้จริงหรอกครับ เพราะถ้ายังมีความรู้สึกว่าถูกเลือกปฏิบัติอยู่ ความขัดแย้งมันก็ยังคงอยู่ ไม่ได้ถูกคลี่คลายอย่างแท้จริงนั่นเองครับ นี่คือจุดที่ทำให้คุณณัฐพงศ์ผิดหวัง และอาจจะโกรธได้ครับ
เข้าใจเลยค่ะ ถ้ายังมีการเลือกปฏิบัติอยู่จริง ๆ ก็คงไม่สามารถนำไปสู่การปรองดองได้อย่างที่หวังไว้ แล้วอย่างนี้พรรคประชาชนของทางณัฐพงษ์เขามีท่าทีหรือแนวทางยังไงต่อไปคะ ในเมื่อผลออกมาแบบนี้
แม้จะผิดหวังกับผลการลงมติ แต่คุณณัฐพงษ์และพรรคประชาชนก็ยืนยันอย่างหนักแน่นเลยครับว่า พวกเขาเชื่อมั่นในกระบวนการในระบบรัฐสภาครับ คือถึงแม้ว่าร่างที่เขาและภาคประชาชนหนุนจะยังไม่ผ่าน แต่เขาก็ยังให้ความสำคัญกับขั้นตอนและกลไกต่างๆ ของระบบรัฐสภานั่นเองครับ นอกจากนี้เนี่ยคุณณัฐพงษ์ยังชี้ให้เห็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ นั่นคือในบรรดา3ร่างที่ผ่านการพิจารณาในวาระที่ 1 ไปแล้วนั้น มีอยู่2ใน3ร่างที่หลักการของมันยังคงเปิดกว้างอยู่ครับ นี่แหละครับคือความหวังที่เขายังมองเห็นอยู่
แสดงว่าถึงแม้ร่างที่ต้องการที่สุดไม่ผ่าน แต่ก็ยังพอมีช่องทางให้ทำงานต่อได้อยู่ใช่ไหมคะ แล้วคำว่าหลักการยังเปิดกว้างอยู่นี่หมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่าตัวหลักการใหญ่ๆของกฎหมายใน2ร่างนั้นเนี่ยยังมีพื้นที่ให้สามารถปรับแก้หรือขยายขอบเขตให้ครอบคลุมผู้คนและเหตุการณ์ต่างๆได้มากขึ้นในขั้นตอนต่อไปครับไม่ได้ถูกจำกัดจนปิดตายไปตั้งแต่แรกนี่คือจุดที่พรรคประชาชนมองว่าเป็นโอกาสสำคัญครับเพราะฉะนั้นคุณณัฐพงษ์จึงยืนยันว่าพรรคประชาชนพร้อมที่จะใช้ทุกกลไกที่มีในชั้นกรรมาธิการครับเป้าหมายของพวกเขาคือการเปิดประตูและเปิดกว้างการนิรโทษกรรมนี้ให้ครอบคลุมทุกฝ่ายมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับนี่คือสิ่งที่คุณณัฐพงษ์รับเบื้อนสสมายืนยันการทำหน้าที่ของพวกเขาต่อสาธารณะในวันนั้นครับ
อ๋อ คือถ้าหลักการยังเปิดกว้างก็ยังพอมีทางไปต่อได้ โดยเฉพาะในชั้นกรรมาธิการ อย่างนี้ภาคประชาชนเขาก็คงเตรียมตัวทำงานหนักในชั้นกรรมาธิการเลยสิคะ
ถูกต้องเลยครับเขาบอกว่าพร้อมที่จะใช้กลไกทุกอย่างในชั้นกรรมาธิการเพื่อผลักดันเรื่องนี้อย่างเต็มที่คุณณัฐพงษ์ท่านเข้าใจความรู้สึกของประชาชนที่ผิดหวังเป็นอย่างดีเลยครับเพราะท่านเองก็เคยเป็นหนึ่งในประชาชนที่เคยเข้าไปช่วยทำงานในการล่ารายชื่อเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญร่วมกับภาคสังคมมาก่อนท่านจึงทราบดีครับว่าการเสนอและผลักดันร่างกฎหมายที่มาจากภาคประชาชนนั้นมันลำบากกว่าสสมากแค่ไหนครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับการที่ภาคประชาชนจะรวมตัวกันรวบรวมข้อมูลร่างกฎหมายและก็ระดมพลังในการล่ารายชื่อเพื่อที่จะให้ร่างกฎหมายของพวกเขาถูกพิจารณาในสภาเนี่ยมันต้องใช้ความพยายามอย่างมหาศาลและเจอกับอุปสรรคมากมายกว่าร่างที่สสเสนอขึ้นมาเสียอีกครับ
ฟังดูแล้วก็เหนื่อยแทนเลยค่ะ การผลักดันกฎหมายจากภาคประชาชนนี่ต้องใช้พลังเยอะจริงๆ แล้วคุณณัฐพงษ์เขาคาดหวังกับร่างของภาคประชาชนมากแค่ไหนคะ
คุณณัฐพงษ์บอกว่าร่างที่ตัวเขาเองคาดหวังและอยากให้ผ่านในสภามากที่สุดในวันนั้นเนี่ยคือร่างของภาคประชาชนด้วยซ้ำไปครับไม่ใช่ร่างของภาคประชาชนเหตุผลที่เขาคาดหวังกับร่างของภาคประชาชนมากขนาดนั้นก็เพราะว่าท่านมองว่าถ้าหากร่างของภาคประชาชนผ่านการรับหลักการในวาระที่1แล้วเนี่ย สัดส่วนของกรรมาธิการที่จะพิจารณาต่อในวาระที่2ก็จะมีสัดส่วนของภาคประชาชนเข้าไปร่วมด้วยครับซึ่งตรงนี้สำคัญมากนะครับเพราะมันหมายความว่าจะมีตัวแทนจากภาคประชาชนจริงๆได้เข้าไปมีส่วนร่วมในกระบวนการพิจารณารายละเอียดของกฎหมายฉบับนี้ได้นำเสนอความคิดเห็นได้สะท้อนมุมมองและข้อเสนอแนะต่างๆจากฝั่งประชาชนโดยตรงในกระบวนการที่สำคัญที่สุดของการพิจารณากฎหมายฉบับนี้ นี่คือสิ่งที่ท่านมองเห็นว่าจะเป็นประโยชน์สูงสุดในการทำให้การนิรโทษกรรม ครอบคลุมและเป็นธรรมมากที่สุดครับ
อ๋อ อย่างนี้ก็เท่ากับว่าการที่ร่างภาคประชาชนไม่ผ่านทำให้โอกาสที่ภาคประชาชนจะมีส่วนร่วมโดยตรงในชั้นกรรมาธิการลดลงไปเลยสิคะ แล้วหลังจากนี้พรรคประชาชนจะยังไงต่อ จะสู้เต็มที่เลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ คุณณัฐพงษ์ยืนยันว่า ถึงแม้ผลการลงมติในสภาวันนั้น อาจจะทำให้หลายคนรู้สึกผิดหวัง หรือไม่เป็นไปตามที่คิดไว้ แต่ในฐานะของพรรคการเมืองที่ประชาชนเลือกเข้ามาเนี่ย คุณณัฐพงษ์และเพื่อนสมาชิกทุกคนยืนยันว่า พวกเขาจะทำหน้าที่อย่างมีวุฒิภาวะครับ คือจะทำงานอย่างรอบคอบ มีเหตุผลและมองถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก ที่สำคัญคือพวกเขาจะไม่ละทิ้งความหวังครับ
ไม่ละทิ้งความหวังฟังแล้วก็ดูสึกดีขึ้นนะคะ แสดงว่ายังมีความมุ่งมั่นที่จะผลักดันเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับเขาเน้นย้ำเลยว่าในชั้นกรรมาธิการเนี่ยพรรคประชาชนจะผลักดันอย่างเต็มที่เพื่อให้การนิรโทษกรรมนี้ เปิดประตูและเปิดกว้างมากที่สุด ครอบคลุมทุกฝ่ายจริง ๆ นี่คือสิ่งที่พวกเขาจะทำอย่างสุดกำลังครับ แต่ทีนี้เนี่ยคุณณัฐพงศ์ก็ยังได้กล่าวถึงหลักการที่สำคัญมากๆ ที่พรรคประชาชนยึดถือในการผลักดันกฎหมายฉบับนี้ด้วยนะครับ
หลักการสำคัญอะไรคะ ฟังดูน่าสนใจค่ะ
หลักการที่ว่าเนี่ยคือ ถ้าหากว่ากฎหมายฉบับนี้พิจารณาเข้าสู่การพิจารณาในวาระที่ 3 ได้ทันก่อนที่จะมีการยุบสภานะครับ และถ้าหากว่าเป็นร่างกฎหมายที่ยังคงเลือกปฏิบัติ ไม่ครอบคลุมทุกฝ่ายจริงๆเนี่ยพรรคประชาชนเองไม่สามารถเห็นชอบให้ร่างกฎหมายลักษณะนี้ผ่านสภาได้ครับ นี่คือจุดยืนที่ชัดเจนและหนักแน่นของพรรคประชาชนเลยนะครับ คือถ้าถึงที่สุดแล้วมันยังไม่เป็นไปตามหลักการที่พวกเขาต้องการ คือต้องครอบคลุมทุกฝ่ายจริง ๆ ไม่มีการเลือกปฏิบัติเนี่ย พวกเขาก็จะไม่สนับสนุนให้ผ่านครับ
โอ้โห นี่คือจุดตายเลยใช่ไหมคะ ถ้าถึงวาระ3แล้วยังเป็นแบบนั้นก็จะไม่ยอมให้ผ่านไปเลย แล้วตอนนี้กระบวนการไปถึงไหนแล้วคะ
ณตอนนี้คุณณัฐพงศ์บอกว่ากระบวนการยังไม่ถึงที่สุด คือมันเพิ่งผ่านวาระที่ 1 ไปเท่านั้นเอง ยังมีขั้นตอนอีกมาก ในชั้นกรรมาธิการและการพิจารณาในวาระที่ 2 และ 3 ที่รออยู่ ด้วยเหตุนี้เองครับที่ทำให้คุณณัฐพงษ์และพรรคประชาชนยังคงบอกว่า พวกเขาไม่สามารถทิ้งความหวังได้ครับ
แสดงว่าตอนนี้ยังมีความหวังที่จะผลักดันให้กฎหมายเป็นไปตามเจตนารมณ์ของพรรคประชาชนได้อยู่ใช่ไหมคะ แล้วสถานการณ์การเมืองตอนนี้เป็นใจกับการผลักดันกฎหมายนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
คุณณัฐพงษ์เองท่านก็มองสถานการณ์การเมืองโดยรวม ตอนนี้แล้วก็บอกว่าการที่กฎหมายฉบับนี้จะเข้าสู่การพิจารณาในวาระที่ 3 ได้ทันก่อนที่จะมีการยุบสภาเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ และก็มีความเป็นไปไม่ได้อยู่เหมือนกันครับ คือมันเป็นไปได้ที่อาจจะทันหรืออาจจะไม่ทันก็ได้ครับ
มีความไม่แน่นอนสูงเลยสิคะ
ครับใช่ครับ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ก็คืออาจจะเกิดสถานการณ์ยุบสภาขึ้นเสียก่อนที่กฎหมายฉบับนี้จะถูกพิจารณาได้ทันนั่นเองครับ ซึ่งเราก็ทราบกันดีว่าสถานการณ์การเมือง ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะ ไร้เสถียรภาพพอสมควรครับ ทุกอย่างก็ยังมีความเป็นไปได้ทั้งหมดว่าเรื่องนี้จะออกมาในทิศทางไหน เราก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดครับ
ฟังแล้วก็ต้องลุ้นกันจริง ๆ นะคะ นอกจากเรื่องนิรโทษกรรมแล้วพรรคประชาชนเขายังมีเรื่องอื่น ๆ ที่จะผลักดันอีกไหมคะ ในช่วงที่เหลือของอายุสภา
มีครับ คุณณัฐพงษ์ระบุเลยว่า ยังมีกฎหมายที่ประชาชนอีกหลายฉบับเลยที่พรรคประชาชนต้องการจะผลักดันในช่วงอายุสภาที่เหลืออยู่ อย่างเช่น ในวันพิจารณาที่คุณณัฐพงษ์แถลงข่าวเนี่ยก็จะมีการยืนยันญัตติในเรื่องของพรบประชามติ ว่าจะยืนยันตามร่างของสสนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของพรบคุ้มครองแรงงานด้วยครับ
เป็นเรื่องที่สำคัญและเป็นประโยชน์กับประชาชนทั้งนั้นเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ คือแม้หลายคนอาจจะประเมินว่าช่วงเวลาที่เหลือของอายุสภาอาจจะไม่มากนัก จากสถานการณ์ที่ไร้เสถียรภาพทางการเมืองแบบนี้ แต่คุณณัฐพงษ์ยืนยันว่าพรรคประชาชนเองก็พร้อมที่จะใช้เสียงทั้งหมด 142 เสียงที่มีอยู่ในสภา ในการผลักดันกฎหมายที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากที่สุดต่อไปครับ นี่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของพรรคประชาชนที่ต้องการจะทำหน้าที่เพื่อประชาชนอย่างเต็มที่จนถึงที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเหลือเวลาอีกมากน้อยแค่ไหน ก็จะใช้ทุกโอกาสผลักดันกฎหมายสำคัญให้สำเร็จให้ได้ เรื่องนี้ก็ยังคงต้องติดตามกันต่อไปว่า การทำงานในชั้นกรรมาธิการและในสภา จะเป็นไปในทิศทางไหน และกฎหมายฉบับนี้จะสามารถเดินหน้าไปสู่เป้าหมายที่พรรคประชาชน และภาคประชาชนคาดหวังได้หรือไม่นะครับ
เป็นเรื่องที่น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ สรุปแล้วก็คือเรื่องของพรบนิรโทษกรรมยังไม่จบแค่นี้พรรคประชาชนก็ยังคงเดิน